สำหรับผู้ชายที่ชื่อว่าอูวาสิทธิ์หรือว่าที่เราคุ้นหูกันในชื่อของอูเดย์ทริปเปอร์เขาคนนี้ถือว่าเป็นอีกคนที่คร่ำหวอดในวงการเพลงมาอย่างยาวนานครับโดยที่พี่อูเริ่มต้นมาจากการตั้งวงดนตรีที่มีชื่อสั้นๆว่าครับในปี 2537 และมาโด่งดังแบบสุดๆจนกลายเป็นชื่อต่อท้ายของตัวเองกับวง Day Tripper ที่มีผลงานดังๆฝากไว้มากมายเช่นเพลงไกลออกไป จะเอาอะไรไปกับเธอ และอยากอยู่ตรงนี้ตลอดไป ซึ่งหลังจากวง Day Tripper ประกาศแยกวงพี่อูก็ยังคงทำงานอยู่ในวงการเพลงทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเรื่อยมาครับและได้ออกผลงานล่าสุดกับวง Blue Bars ในปี 2013 ก่อนที่จะเงียบหายไป จนเดือนมีนาคมปีนี้เองที่หลายๆคนได้รู้ข่าวร้ายว่าพี่อูเป็นมะเร็งและต้องเข้ารับการผ่าตัดซึ่งค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดสูงมากจึงเป็นจุดเริ่มต้นให้บรรดาเพื่อนๆในวงการเพลงที่ต่างก็อยากหารายได้ช่วยเหลือพี่อูมีความคิดที่จะจัดงานระดมทุนขึ้นมาโดยใช้ชื่องานว่า Party for U ซึ่งครั้งนั้นจัดขึ้นในวันที่ 9 เมษายนโดยในงานได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากทั้งแฟนเพลงและเพื่อนศิลปินที่ชวนกันมาขึ้นโชว์บนเวทีระดมทุนให้พี่อูแต่เพราะค่าใช้จ่ายในการรักษาพี่อูสูงมากครับทำให้เงินที่ได้จากงานในครั้งแรกไม่พอกับการรักษาตัวพี่อูเพื่อนๆศิลปินเลยมีความคิดที่จะจัดงาน Party for U ครั้งที่ 2 ซึ่งแม่งานในครั้งนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับสาว Playgirl อย่างพี่ส้มอมรานั่นเอง
แล้วถามว่าความสัมพันธ์เป็นไงคือเป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกันที่เติบโตมาด้วยกันฟังเพลงด้วยกันจะใช้เวลาวันวันหนึ่งเนี่ยส้มก็เป็นนักศึกษามหาลัยเนาะตอนนั้นส้มเรียน ABAC ช่วงว่างอ่ะส้มก็จะไปคลุกอยู่แต่ร้านซีดีร้านหนังสือแล้วเพื่อนฟังเพลงก็จะมีพี่อูกับพี่ปู ทีนี้ในขณะที่เป็นแค่น้องคนหนึ่งที่มานั่งฟังเพลงกันเรียนรู้ซึมซับ ดูดความรู้จากเขาอ่ะ วันหนึ่ง พี่อูเนี่ย เขาไปเจอส้มก็เป็นสาวฮอตไงฮอต <laughs> อยู่มหาลัยฮอต ก็จะมีคนแบบคอยแบบพูดแบบไม่ดีบ้างอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนมาจีบอะแต่เราไม่ชอบอย่างเงี้ยเราก็ไม่คุยด้วยพี่อูเขาก็ไปได้ยินแล้วเขาก็แบบเอ้ยเดี๋ยวขอโทษ คุณรู้จักเขาเหรอเขาปกป้องเราทั้งที่ ไม่ได้เป็นพี่น้องกันแท้ๆแค่นั้นเองแค่นั้นเองเลยนี่คือเหตุผลทั้งหมดทั้งสิ้นเลยว่าทำไมเราถึงเป็นเพื่อนกันมายาวนานจนถึงแบบจะ20 ปีแล้วอะ ปาร์ตี้ครั้งแรกเนี่ย คนที่เขาเริ่มทำคือน้องเจนะคะแล้วก็ ตอนนั้นพี่ก็ไม่รู้เรื่องพี่ก็ทำงานไม่ว่าง แล้วก็อ้าวมีงานอ้าวก็เลยไป การจัดงานครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็น่า จะจบไปได้แล้วโดยปกติตามหลักการของคนจัดกิจกรรมโดยทั่วไปส้มเองส้มก็จัดกิจกรรมเหมือนกันเป็นคนทำอีเวนต์เหมือนกันแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เมื่อพี่อูเป็นศิลปินคนหนึ่งแล้วเขาก็ไม่ได้มีครอบครัวดูแล ในขณะที่ค่ารักษา ค่าให้ยาคีโมนอนโรงพยาบาลหรือทำอะไรทีมันก็แพงอ่ะ แล้วถ้าเราเป็นเพื่อนโตมาด้วยกันแล้วเราจะไม่ดูแลแล้วใครมันจะดูแล เขาเป็นคนที่ทำให้วงการ alternative เป็นที่รู้จักทำให้เพลง Britpop Britrock เป็นที่รู้จักมากขึ้นเขาเป็นเพื่อนเราเขาปกป้องเราเขาเคยปกป้องเรา แล้วเขาเป็นเพื่อนรักของใครหลายๆคน แล้วเขาไม่หวงวิชาเวลาเขาแบบมีความรู้มีอะไรเขาแบ่งตลอดเขาให้ตลอด ก็นั่นคือสิ่งที่ทำให้ เราทุกคนน่ะตัดสินใจว่าทำอีกครั้งหนึ่งก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่ในงานครั้งนี้นะคะเราจะเริ่มกันตั้งแต่ 5 โมงเย็นก็จะเริ่มเปิดขายบัตรกันแล้วบัตรราคา300 บาทนะคะเข้ามาก็จะเจอก็จะมีวงรุ่นน้องนะอย่างแบบมิสลินดา The Caption อะไรอย่างเงี้ยซึ่งส้มก็ยังไม่เคยเจอพวกเขาจริงๆอ่ะนะคะโยคีเพย์บอยพี่โป้โยคีเพย์บอยนะแล้วก็สี่เต่าเธอก็คืออาจารย์คงเดชหรือป๋าเดชของพวกส้มเนี่ยแหละนะคะแล้วก็พี่ปูแล้วก็ส้มพี่ปูแบ็คเฮดอะนะคะพี่ปูเขาจะเอาเสื้อมาประมูลส่วนส้มอาจจะประมูลกระดุมเม็ดบนอะไรอย่างเงี้ย ก็ เดี๋ยวยังไงส้มขอกลับเรียนเชิญนะคะเพื่อนๆพี่น้องทุกคนที่ ชอบศิลปินที่กล่าวมาเมื่อกี้นะคะบัตรราคา300 บาทถูกมากแต่ได้ดูศิลปินขนาดนี้น้องส้มว่าคุ้มนะคะสนุกกันให้เต็มที่ในงานนี้ถ้าส้มจะเล่นส่วนตัวส้มเองส้มเล่นเพลงอัลบั้มแรกซึ่งพี่อูเนี่ยได้ช่วยให้แนวทางในการแต่งเนื้อและเมโลดี้ไว้เยอะเหมือนกันค่ะ